คืออย่างนี้ก่อนนะครับว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 5 ในงานช้าง Present Overcoat Music Festival 2014 นะครับ ทุกปี Overcoat จะมีธีมของมัน
ครับ
นะครับ อย่างปีแล้วปีสีป้ายแดงที่ผมบอกเหตุผลไป เพราะว่าเรามีการย้ายสถานที่จัด
อ่า
นะครับ เราก็เป็นปีสีป้ายแดงนะครับ
ครับ
ปีนี้ปี 5 Colorful นะครับ
สีสัน
สีสัน
ไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวด ทุกทีหาความรักเท่าไรไม่เจอสักทีหัวใจสมโศกที่มีใครสักคน ช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน
บอกได้ไหมต้องทำอย่างไรที่จะย้อนไป ที่เดิมในหัวใจนะใจ ที่เดิมในหัว One two three เยี่ยมมากขอบคุณครับใจ yeah ปีที่ 5 แล้วนะครับผม อยากเกิดเธออธิบายด้วยถ้อยคำให้เธอฟังให้เธอเข้าใจว่าที่เธอคิดที่เธอกังวลทุกวัน แต่ละคำภาพที่ฉันมองเห็นอยู่ เธอจะรู้บ้างไหมว่าที่เธอช่วยฉันดีๆไม่ต้องเสริมอะไรมาเซ็กซี่จะเป็นตัวเธอนั้นแต่เธอคนเดียวดีแล้วจะไม่ต้องลดต้องเพิ่มอะไร อยากขอให้มั่นใจ You're the only girl in my eyes อยากให้รู้ไว้คนดี เสียทำไมเธอก็บอกว่าเธอรักฉันมากเท่าไรก็เธออย่า Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รัก ได้โปรดอย่า รักทำให้ฉันหวั่นไหวทุกที่กัน จะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไมทุกคนพูดทำไมดังๆพูดทำ oh yeah เพื่ออะไร อย่าพูดว่าเธอยังรักกันเธอจะคิดจะไป จะพูดรัก เธอก็ ต่อไปยังคงรอคอยความรักให้ผ่านเข้ามา ยังคงคอยตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหายยังรอใครคนนั้นมาไม่รู้ว่าเป็นใคร ยังเก็บความรักรอให้เธอผ่านมายังคงจะตามค้นหา ต่อ ไป ยังมีจริงๆใช่ไหมสักคนสำหรับฉันคนที่จะเติมชีวิตครึ่งครึ่ง ลางลาง ของฉันให้เต็มสักที
ก็เราก็เจอทุกปีนะครับกับ Overcoat Music Festival นะครับปีนี้ก็จัดวันที่ 6 ธันวาคมนะครับจัดที่ Starlight by Jolly Land ซึ่งปีนี้ศิลปินก็หลากหลายมากมายนะครับซึ่งที่อยู่กับเราตอนนี้ก็มีเฟลโลเฟลโลนะครับน้องใหม่เบสโลโมดิโอก็น้องใหม่นะครับโลโมโซนิกนะครับเป็นวงที่เป็นขวัญใจของทุกๆคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีวงอีกมากมายนะครับมีตู่ภพธรโตศักดิ์สิทธิ์ลิปตา Slot Machine Modern Dog มีใครครับช่วยคิดหน่อยครับ
Slot Machine
Slot Machine
25 hour
25 Hour Musketeer สิงโตนำโชคนะครับแล้วก็อีกหลาย ๆ วงนะครับ ซึ่งจะมาสร้างความสนุกให้กับทุก ๆ คนในงาน Overcoat Music Festival ในครั้งนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าศิลปินหลากหลายนะครับและสถานที่ที่สวยงามมากสำหรับสื่อบางท่านที่ได้ไปเยี่ยมชมสถานที่มานะครับก็จะได้เห็นว่าสถานที่ปีนี้สวยงามมากนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือปีนี้เราพร้อมมากทั้งเรื่อง production เองก็ตามแสงสีเสียงนะครับแล้วก็ในเรื่องการจัดการ facility ต่างๆความปลอดภัยนะครับรับรองว่าคนที่มาเที่ยวงานสนุกแน่นอนครับ อะไรนะครับ สถานที่พร้อมครับพร้อมแล้วตอนนี้เหลือแค่รอวันงานเพื่อไป set up เพื่อรอทุกคนมาเที่ยวงานกันครับ เป็นคำถามที่ตอบยากเนาะปีนี้หนาวแค่ไหนนะครับทุกปีมันหนาวอะเนาะปีนี้ก็หวังว่าคงอากาศเย็นๆสบายๆหนาวๆนะครับเพราะว่าเหมือนที่พี่โจ้ที่เขาค้อบอกว่าเมื่อเช้าลงมาจากเขาค้อ13 องศานะครับตอนนี้ก็เริ่มหนาวเย็นแล้วที่เขาค้อนะครับ โอเค ฝากศิลปินดีกว่าเบสรูมครับปีนี้มีอะไรฝาก ทุกคนครับ
เรากำลังทำโชว์ใหม่อยู่นะครับ คิดว่าน่าจะทันงาน Overcoat นะครับ แล้วก็ ยังไงอยากให้ทุกคนไปติดตามด้วย เราพยายามจะทำโชว์ให้ดีที่สุด
โอเค เฟลโลเฟลโลครับน้องใหม่อ่ะ
ครับ
ครับผมเราก็เป็นน้องใหม่สุดเลยเนาะถ้าเทียบกับ
ใช่ครับ
วงที่มาวันนี้นะฮะก็งานที่อากาศหนาวก็หวังว่าเพลงของเราจะทำให้ทุกคนอบอุ่นได้ครับผม
โอ้โห โลโมโซนิก
ตกลงกันไว้ทีซ้อมเต้นแล้ว
ใช่ครับ
มีซ้อมเต้นส่วนโลโมโซนิกก็น่าจะสนุกสนาน
เป็นน้องใหม่สำหรับงานนี้ครับผมก็ยังแปลกใจอยู่ว่า เป็นวงร็อกแต่ว่าปกติ line up ปกติจะเห็นแบบว่า อาจจะไม่หนักเท่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า รับรองว่าปีนี้ถ้าหนาวมาเดี๋ยวจะอุ่นให้ครับผมก็จะ
โอ้น่ารักมาก
<laughs> เจอพวกเรา
โอเค
ครับผมเดี๋ยว
มาน้องสาว
รับรอง
จะจ้างไปร้องเพลงสักสองเพลงไหมคะ
จ้างไปร้องเพลงด้วยอ่ะ
<laughs>
นะน้องสาวน้ำอ่ะ
พยายามจะไปให้ได้ค่ะ เพราะปีที่แล้วเนี่ยติดงานก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ย ปีนี้แบบว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะคะ ก็ยังไงก็รีบจองบัตรกันนะคะ
อ่ะ
ก็เดี๋ยวดูค่ะ ก็เดี๋ยวดู
อ่ะ ครับผม ก็ 6 ธันวาคมนี้ครับ เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ แล้วก็เจอกัน Overcoat Music Festival ปี 5 ครับผม
เย้
เย้